และ กราบนะครับถวายพระบรมสารีริกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จากวันนี้สักหมื่นปี
พี่เชิญ
ลูกเสือชาวบ้านอำเภอเบตงและกำลังกำลังภาคประชาชนได้ยืนอาลัยถวายอาลัย